สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบหึงหวงคุณอยู่ ค่ะ การดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนะคะนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นลัคนาราศีคุณหรือเขาได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรชวด นักษัตรกุล นักษัตรจอ สวัสดีค่ะ นักษัตรมะโรง ราศีเมษ นักษัตรกระต่ายนะคะ ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีพิจิก นักษัตรระกา ราศีเมถุน ราศีกรกฎ สวัสดีทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะช่วยกด เก้าเก้า นะคะ ดูนะคะว่าใครที่แอบหึงหวงคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ ใครรับชมรับฟังทั้งสองด้าน ทั้งสอง ทั้งสอง อ่า ช่องทาง หรือว่าเป็น เอฟ ซี ตัวยงนะ ดูนะคะ แปดถ้วย หกเหรียญ สี่ดาบ ห้า ดาบ The Sun ใครที่แอบหึงหวงคุณอยู่นะคะ เขาและคุณอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วก็ได้นะ แล้วนิ่งกันไปเงียบกันไปไม่พูดไม่คุยกันนะในช่วงเวลานี้ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับตนเองได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ คิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องราวหรือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ คือก่อนหน้านี้อาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ห้าดาบ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบ อ่า จำไม่ได้สิ ห้าดาบนะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับมีกำแพงก็ได้กับความสัมพันธ์ เนี่ยเหมือนเขามี ป้องกันตัวเองอะ หนามจากอะไรต่างๆเนี่ยมีการเอามาเม่นนะคะ เหมือนกับเวลาเม่นจะป้องกันตัวเองเขาก็จะ เอ่อ มี หนามที่อยู่ข้างๆอ่ะ เหมือนกับป้องกันตัวเองกับคนสิ่งแวดล้อมหรือบางสิ่งที่จะเข้ามา หากเขาคิดว่ามัน ไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ย ตัวเขาเองนะคะอาจจะเคยผ่านเรื่องราวที่แบบ โดนหลอกลวงมาก็ได้ในเรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ย แล้วเหมือนเหมือนแบบมีบาดแผล ก็เลยมีการระแวดระวังนะคะกับความสัมพันธ์มากขึ้น อาจจะไม่ค่อย ไว้ใจใครง่ายๆ เป็นคนขี้ระแวงก็ได้นะ เป็นคนมีกำแพงกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ เขา The Sun นะ เขาเป็นคนโดดเด่นนะ อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงได้ เป็น star seed light worker ต่างๆนะ เป็นซูเปอร์สตาร์ได้ เป็น life coach พิธีกรนักร้องนักแสดงต่างๆได้ หรือเป็นคนที่มีออร่าหน้าตาดีบุคลิกดี เป็นคนโดดเด่นนะ The Sun เขาอาจจะเป็นคนที่สดใสร่าเริง มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวได้นะ เขา อยากจะเป็นสายเปย์ได้ด้วยนะ เขาอยากจะเปย์คุณด้วยนะคะ หกเหรียญ อยากจะดูแลคุณ อยากจะใส่ใจคุณ แปดถ้วย เขาอาจจะมีการอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือมีการ ขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ เจ็ดเหรียญ คนละสำรับนะ แต่ว่า ในเมื่อเขาออกมาแล้ว แสดงว่าเขาอยากจะออกนะ สองไม้ แปดดาบ โอ้ ทำไมอะ หกเหรียญ The Hangman เขาคนนี้อาจจะอยู่ไกลกับคุณได้นะ ต่างประเทศต่างแดนได้ สองไม้ อาจจะส่องคุณตามสื่อออนไลน์ได้นะ เขาเฝ้าส่องเฝ้ามองคุณอยู่ เจ็ดเหรียญเนี่ย คือเขาอาจจะส่องคุณนานแล้วก็ได้นะ แต่ไม่เปิดเผยความรู้สึกของเขาให้กับคุณได้รู้ อาจจะส่องแบบนิ่งๆเงียบๆ ไม่กดไลค์กดแชร์ ไม่ต้องแชร์ ไม่กดไลค์ ไม่คอมเมนต์ ไม่อะไรต่างๆนะ แต่ว่าอยากรู้เรื่องราวของคุณ มาดูการเคลื่อนไหวของคุณนะ เขาเป็น The Hangman นะ ไม่สามารถ move on จากคุณได้ คิดเรื่องราวของคุณนะ จนแบบ เลือดลงหัวแล้วนะคะ คือแบบคิดมาก คิดเยอะ คิดหนักเกี่ยวกับเรื่องเรื่องราวของคุณ เป็นแปดดาบนะ กังวลใจนะ แบบหาทางออกไม่ได้ แล้วก็แบบเหมือนโดนปิดตา เหมือนมืดแปดด้านนะ ไม่สามารถแบบ ลืมเรื่องราวของคุณได้ ยังคงแบบ เรือวนในอ่างอะ คิดแต่เรื่องราวของคุณนะคะ ไม่แบบ ไม่สามารถ นำเรื่องของคุณออกจากความคิดความความรู้สึกของเขาไปได้ หกเหรียญนะเขา มีความคิดนะว่าอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ อาจจะอยากจะทดแทนในสิ่งที่เขาเคย ผิดพลาดไปหรือว่านิ่งเฉยกับคุณไปได้ อยากจะเป็นสายเปย์ได้นะคะในบางท่าน สองเหรียญ The Hermit แปดเหรียญ เก้าดาบ โหสิบดาบ คือ เขาคนนี้นะคะแอบส่องแอบมองคุณนะคะ ส่องแบบเงียบๆส่องส่องแบบไม่เปิดเผยความรู้สึกนะในบางท่านเขาอาจจะ เป็นคนที่แบบเก็บตัวนะหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะเป็นคนชอบเรียนรู้ไม่อ่าไม่หยุดนิ่งอยู่กับ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะมีการพัฒนาตนเองนะ ตะกี้จะรีบพูดนะ เป็นคนที่ไม่พัฒนาตนเองไม่ใช่ คือเป็นคนที่พัฒนาตนเองนะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วก็ เป็น เหมือนกับ ช่วงเวลานี้นะเขากังวลใจเรื่องราวของคุณอยู่คิดมาก คุณและเขาอาจจะมีประเด็นกันมีความไม่เข้าใจกันเขาอาจจะเคยทำผิดพลาดไปในอดีตที่ผ่านมานะแล้วเขาก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตอนนี้เขาเหมือนได้รับผลของการกระทำในอดีตที่เขาเคยทำกับคุณไว้ได้นะสิบดาบ เหมือนกับ นะแทงข้างหลังนะทะลุถึงหัวใจนะ แบบว่าเจ็บปวดเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้เขากำลัง หาหนทางสองเหรียญอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ นะอยากจะใส่ความพยายามความตั้งใจอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะแปดเหรียญให้มันดีขึ้นหรืออยากจะปรับปรุงตัวเองนะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีขึ้นนะคะ สักครู่ The Magician สี่เหรียญ Page of Pentacles King of Swords Queen of Cups Page of Cups ในสายตาของเขานะเขามองว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายนะคุณเป็นคนที่ เก่งนะเป็นคนฉลาดมีความรู้ความสามารถคุณดูแลตัวเองดีนะ ไม่ว่าคุณจะอายุแต่ว่าคุณดูแลตัวเองดีแต่งตัวเก่งเป็นตัวของตัวเองเป็นคนที่ ฉลาดนะในสายตาของเขา เขานะ มองว่าคุณเป็นคนที่แบบ Queen of Cups ด้วยเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจเป็นพื้นที่ safe zone สำหรับเขา King of Swords เขาเป็นคนที่ เขาอาจจะเป็นคนใส่แว่นได้เป็นคนใส่ ชอบใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวได้นะเป็นคนที่แบบ แอบส่องแอบมองคุณอยู่อยากรู้เรื่องราวของคุณนะ ว่าคุณเป็นยังไง Page of Pentacles เขาคิดมากกังวลใจเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ เหมือนสับสนหรือว่าคิดไม่ตกเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ Page of Cups เขาเป็นคนสดใสร่าเริงนะ หรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ในบางท่าน อยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ สี่ เหรียญ คือบางทีเวลาเขาเจอคุณนะ เขาอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเอง อาจจะมีความประหม่านะคะ ไม่ได้เจอคุณอาจจะแบบ ไม่รู้จะทำยังไงนะ พอเจอแบบไม่กล้าสบตาหรือแบบทำตัวไม่ถูกนะ เมื่อเจอกับคุณ เป็นเหมือนกับ ไม่ไม่เป็นตัวของตัวเอง สับสนวุ่นวายใจนะคะ ใจเต้นแรงไม่ได้อยู่ใกล้กับคุณได้นะในบางท่าน เหมือนคุณและเขานะคะ มี การแยกย้ายกันไปแล้ว ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตนเอง มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น หรือมีเรื่องราวทะเลาะกัน มีความขัดแย้งกันในอดีตที่ผ่านมา เก้าไม้เนี่ยมันเหมือนมีความเจ็บปวดและเสียใจเกิดขึ้น เหมือนเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันทำให้เขาได้เรียนรู้นะ ได้ผ่านเรื่องราวเจ็บปวดนะ เกิด การ เข้าใจบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นในความรู้สึกของตนเอง เมื่อแบบไม่มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ เขา เขามองว่าตอนนี้คุณเป็น The Empress คุณเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน เป็นคนที่มีความเป็นแม่ค่อนข้างสูง หรือบางท่านอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะ ดูแล ผู้คนได้ แล้วเหมือนกับถ้าเกิดเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย คุณก็เป็น คนที่แบบ จิตใจดีอ่อนโยน เป็นคน เหมือนกับ ดูแล ลูกคนเดียวหรืออะไรแบบนี้ เป็นคนที่มีความเป็นแม่ค่อนข้างสูง คุณไปนั่งอยู่ในหัวใจของเขานะคะ เป็น The Empress เขาอยากจะพังทลายกำแพงระหว่างคุณกับเขานะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีกำแพงกับคุณค่อนข้างสูง แต่พอไม่มีคุณแล้ว เขาได้เข้าใจหัวใจตนเองนะว่าคุณเป็นคนมีค่ามีความหมายสำหรับเขา เขาอยากจะลดกำแพงของตนเองลงนะคะ เขาสี่เหรียญเนี่ยเหมือนเขาเฝ้ารอคอยโอกาสนะที่ที่ดีที่เหมาะสมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะเอาชนะหัวใจของคุณนะคะ คือเขาอาจจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีผู้คนเข้าหามากมายก็ได้นะ เขาก็รู้สึกว่ามันต้องทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้ว คือถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรเนี่ย แน่นอนว่า ก็ ก็ต้องแพ้นะ ก็คือไม่ลงสนามนี่ก็ต้องแพ้อยู่แล้ว เขารู้ว่าเขาจะปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้นะ เขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ จะต้องมีการ take action เกิดขึ้นมาดูไพ่รักนะ แต่ว่าขอสับด้านนอกแล้วกัน ในความรู้สึกของเขาคนนี้นะ คนที่แอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณเพิ่มนะคะเขานะคะ ในบางท่านเนี่ยอาจจะเคยเป็นความสัมพันธ์ในวัยเรียนได้นะคะ มัธยม ประถมต่างๆได้ เป็นรักในวัยเรียนนะคะ รักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนท่ามกลางสายฝนนะ มันอาจจะเป็นไม่ใช่ช่วงเวลานะที่เหมาะสมระหว่างคุณกับเขาในช่วงเวลานั้น อาจจะต้องมีการยับยั้งชั่งใจในอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะ หรือถ้าเกิดไม่ได้เป็นความรักในวัยเรียน ก็คือเหมือนอาจ ตอนนี้หรือในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะต้องมีการหยุดไว้รอบางสิ่งบางอย่าง หรือ หรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมระหว่างคุณกับเขานะ ตอนนี้เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ อาจจะส่องคุณตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้ อยากรู้เรื่องราวของคุณนะ บางทีเขาก็แอบเซ็งว่าคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับคุณนะ ทำไมไม่เป็นเขานะ เขาแอบคิดนะ คิดเยอะ คิดมาก ไพ่ใบนี้เหมือนกับคุณอาจจะเป็นคนที่แบบชอบแกล้ง <laughs> ชอบแกล้ง หรือว่าเป็นคนที่แบบ คือเขาอยู่กับคุณเนี่ย เขาอาจจะไม่กล้าแสดงความรู้สึกจริงๆให้กับคุณได้รู้นะว่าเขารู้สึกยังไง ในใจเขา ในใจเขานะ เขาอยากจะเอาชนะความรู้สึกของตนเอง หรือชนะกิเลสภายในใจของเขานะ คือเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ได้นะ เป็นคนที่แบบตีกันกับความรู้สึกของตนเองอยู่ก็ได้ แต่เขาอยากจะเอาชนะสิ่งเหล่านั้นไปนะ เพื่อจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คือบางทีเขาอาจจะติดบางสิ่งบางอย่างที่แบบไม่กล้าตัดสินใจ มีความกลัว มีความไม่กล้า หรือมีอีโก้ต่างๆได้ แต่เขาอยากจะผ่านพ้นเรื่องราวหรืออุปสรรคต่างๆเหล่านั้น เพราะว่าเขาวาดฝันว่าจริงๆเขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ อยากจะอยู่เคียงข้างกับคุณ อยากจะมีลูก มีคนแบบเป็นดูแลซึ่งกันและกัน ซัพพอร์ตซึ่งกันและกันนะคะ สี่สิบเก้า เนี่ยเขาเหมือนอยากจะรั้งคุณไว้นะ ในสถานการณ์ตอนนี้เหมือนตอนนี้คุณอาจจะเดินหันหลังจากเขาไป นิ่งเฉยกับเขาไป แต่เขารู้สึกว่าคุณคือคนของใจของเขาที่เขาได้รู้ใจตนเอง แล้วเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะ อยากจะมี อยากจะรั้งคุณไว้ อยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปต่อได้นะคะ ในความรู้สึกของเขาดูนะคะว่าพลังงานของคุณหรือว่าพลังงานของเขาได้นะ อาจจะไม่ต้องตรงทุกใบได้นะ เป็นบางใบได้นะกรมหลวงชุม ชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นางกวัก รุกขเทวดา สร้างพระพุทธรูป พระนารายณ์ ย่านาค พลังงานอาจจะเป็นพลังงานของคุณหรือว่าเขาได้นะ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บางท่านคือนับถือองค์ท่านนะคะ นับถือองค์กรมหลวงชุมพรนะ แล้วก็บางท่านก็คือบูชาองค์นางกวักได้นะ อาจจะเกี่ยวกับด้านค้าขาย รุกขเทวดาบางท่านชอบกรวดน้ำใต้ต้นไม้ รุกขเทวดาคุณอาจจะกรวดน้ำให้กับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้ต้นไม้ต่างๆได้นะคะ สร้างพระพุทธรูป คุณอาจจะเป็นคนพลังงานคุณหรือเขาได้อาจจะเป็นคนที่สร้างพระพุทธรูปเป็นประจำนะคะ หรือเคยสร้างมาก่อน พระนารายณ์นะ คุณอาจจะมีความนับถือองค์พระนารายณ์ได้นะคะ ย่านาค คุณหรือเขานะอาจจะเหมือนกับ มีการขอพรกับองค์ย่านาคได้นะ ขอพรขอลูกหรืออะไรต่างๆ หรือว่าบางท่านเป็นคนที่คนในเครื่องแบบได้ ตำรวจทหาร ตำรวจทหารได้นะ มาดูนะคะว่าไพ่ยานโลกอยากจะบอกอะไรนะคะ ดูสเกลแล้วแปลกๆนะ <laughs> ทำไมจำนวนแบบบางทีก็ไม่ไม่ตรงเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้เข้ามามันก็เลยแบบรวนๆผิดที่ผิดทางหมดทุกข์หมดโศกห้ามเข้าใกล้ ประสาน นาทีทอง รูปงาม ขออีกใบแคล้วคลาด คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่มัน ผิดที่ผิดทางหรือว่าเป็นอุปสรรคต่างๆในชีวิตของคุณนะที่คุณได้แบบ ฝ่าฟันมาโดยตลอดนะในอดีตที่ผ่านมา เหมือนว่า ช่วงเวลาเหล่านั้นนะมันกำลังจะหมดไปแล้วนะความทุกข์ความ ที่คุณได้เผชิญมานะหรือวิบากกรรมเก่าที่คุณได้รับมานะมันกำลังจะหมดไปแล้วนะหลังจากนี้ไปหมดทุกข์หมดหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะหมดโรคหมดภัยนะคะ สิ่งไหนที่ ที่คุณฝ่าฟันมาตลอดนะคุณมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะเหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุณอยู่นะห้ามเข้าใกล้ คุณจะ เป็นช่วงเวลานาทีทองสำหรับคุณแล้วนะที่จะได้มีการ ดำเนินประสานงานสิ่งต่างๆที่คุณแบบ รอคอยหรือว่าวาดฝันไว้เนี่ยมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ รูปงามคุณอาจจะได้มีเวลาในการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะหรือว่าคุณจะแบบ ทำให้ตัวเองมีออร่าหน้าตาดีเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากขึ้นได้นะในช่วงเวลานี้ แคล้วคลาด คุณจะปลอดภัยนะจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบบเคยอธิษฐานขอพร ไว้หรือว่าสิ่งที่คุณ ประสบพบเจอในอดีตที่ผ่านมาคุณจะ ปลอดภัยนะเพราะว่าคุณมีคุณงามความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ค่ะก็ ดูเพลงอีกเพลงนะในช่องนี้กันว่าเพลงอะไรในตอนนี้ที่เขาอยากจะให้คุณฟังแทนความรู้สึกของเขาขอสองเพลงอาจจะมีข้อความหรือบทความบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะบอกกับคุณได้ โอ้โย เอาจับใหม่หล่น ใบแรกนะกฎของคนแพ้นะคะ เขาอาจจะนึกว่าเขาเป็นคนแพ้แล้วก็ได้ สอง ละลายนะของคุณหนุ่มกะลา ขออีกเพลงหนึ่งนะ ปล่อยนะคะของคุณหนุ่มกะลาเหมือนกัน พลังงานนะเลือกในพลังงานที่ใช่นะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะหากท่านใดเพิ่งผ่านมาฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจนะและพบกันใหม่นะสำหรับนี้ สวัสดีค่ะ